กราบสวัสดีครับครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับหรือว่าดักแด้เกษตรพาเพลิน วันนี้เข้าสวนไม่ได้ <laughs> ข้างนอกเขามีโควิดเลยกำลังคุยกันอยู่จะเอาไงดีแอะ <laughs> เราเลยไม่กล้าออกสวนมัน มันเริ่มเยอะแล้วเริ่มมาใกล้ๆบ้านแล้วนะ <laughs> เมื่อคืนไม่ปิดประตูนอนเงียบเลย อยู่บ้าน คนถามว่ากินอะไรจะบ้าเลยก็กินข้าวกินอาหารแบบชาวบ้านนี่แหละ เออ นี่ เดี๋ยวก่อนก่อนจะคุยอะไรเดี๋ยวจะหมดเวลาเพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็นก็ได้ประมาณห้านาที อ่าเดี๋ยวก่อนขอขอบ อะไรวะตุ๊ดตุ๊ด ขอขอบคุณขนมนี่ขนมตาลนี่ อะไรอ่ะสาคู นะขอขอบคุณชุดนี้ก่อนนี่ โอ้กินไปแล้วชอบชอบมีกรอบมีกรอบ นี่คือแม่ชี แม่ชีฝากมาให้หูเยอะเลยแม่ชีฝากอะไรมาว่าเดี๋ยวก่อน อ่าเออนี่อีก แม่แม่ชีฝากมาโรตีโรตีคือก็ให้มาเนี่ยไม่กล้าให้ใครนะ กลัวมันเสีย มาเมียจะไปแจกนอกบอกไม่ได้ไปแจกอะเอาไว้เหอะบางสิ่งบางอย่างของไม่ดีก็จะไม่ให้ใคร <laughs> ใจร้าย โควิดมา และแดกเยอะก็ไม่ดีเบาหวานจะรับประทาน หนีโควิดเจอเบาหวานไอ้บ้า <coughs> เครียดเครียด ไม่มีใครในโลกนี้เครียดเท่าผม นี่ขอบคุณแน่คุณครูให้มาวานนี้คุณพ่อให้มาอีกแล้ว <laughs> ผมก็ฉลาดเอาน้ำเอียมไปแลกเข้ามา เดี๋ยวก่อน แล้วก็ ถามว่ากินอะไรอยู่บ้านก็กินหลายอย่างนะก่อนจะคุยอย่างอื่นเดี๋ยวกินนี่ก่อนเมื่อเช้านี้ต้มไว้ตั้งวานนี้วันนี้เอือ เหลือเหลือ คือเดี๋ยววันนี้ก็อุ่นกินเช้าถ้วยเย็นถ้วยพอใส่น้ำผึ้ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตามสูตรนั่นนะ แล้วก็ มีน้ำผึ้ง ขายน้ำผึ้งอยู่ ทีนี้มันจะหมดก็โทรไปเมื่อคืนนี้บอกพี่ มันผลิตไม่ทันแน่ไม่เอาไม่ทันไม่ใช่ผลิตไม่ทัน นะเอาแล้วกูจะทำไงล่ะคลางหัดสั่งกะว่าจะเอาไอ้เนี่ยยืนขายน้ำผึ้งยืนพื้นอันนี้ขวดเล็ก นะเอาไม่เป็นไร ใส่น้ำผึ้งเนี่ยประมาณ อ่าอุ่นร้อนๆนะถ้วยชาหนึ่งแล้วใส่นี่ไปปักช้อนโอ้โหสุดยอด สุดยอดทางการงานสร้าง เนี่ยกินน้ำนี่ทีนี้ว่า นี่ ออกกล้วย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 นี้ซื้อมาไม่มีใครให้ <laughs> กล้วย อ่ะเดี๋ยวคุยเรื่องกล้วยก่อนนี่ภรรยาซื้อมาสวยไหมอ่า ญี่ปุ่นนะอาหารญี่ปุ่นนะเนี่ยเขาชอบกันผมก็เลยเมื่อเช้าตื่นเร็วหน่อยแช่ข้าวเหนียวไว้นึ่งเอง นี่ นึ่งข้าวเหนียวเองใส่หม้อ บอกแล้วไงว่ามันเครียดวันนี้จะต้องกินนี่ใครเคยกินมั่งข้าวเหนียวกับกล้วยหอม <laughs> ไอ้หน้าเป็ด ร้อนในจะแดก สนุกสนุกอ่าข้าวเหนียวทำเองไม่เคยทำละเนี่ย พอดีกะทิมันเหลือครึ่งกล่องใส่ไป อ่าอ๋อขอบคุณนี่เมชีให้มาเยอะมากเลยนี่ น้ำตาลสดยังกินไม่หมดเลย อุ้ยแม่ชีให้มาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุยนี่ก่อนนี่แบบนี้ซื้อจะบอกให้อันนี้ซื้อไม่เป็นไร แต่อันนี้ทำเองน้ำแดง แล้วก็หาขวดที่เรากินแล้วอะของเรานะใส่ไปนี่นี่ มันจะได้หวานน้อยๆหน่อยนี่นี่ นี่ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรก็ว่าไปซื้อเซเว่น แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ไม่ต้องไปซื้อน้ำกิน บางทีก็เดินไปในโรคภัยมันเยอะไอ้ตังไม่ต้องกลัวหรอกตังนะมัน <coughs> ก็บอกเราขายที่ได้ <laughs> ที่เขี่ยบุหรี่แอะ อ่ะ นี่แม่ทำกินเองทำไม่ได้ใส่ตู้เลยใครหิวก็กินแต่เมื่อเราจะหิวคนอื่นก็ไม่หิวหรอก <laughs> อยู่คนเดียวแม่โคตรเครียดเลยสาร <laughs> ไอ้บ้าเหี้ยโควิดจะแดกหา ถึงไหนแล้วล่ะอ๋อมาช้ากินข้าวกันนี่นี่เดี๋ยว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  ขอบคุณพี่พี่น้ำฝนพี่น้ำฝนให้ปลามา นี่นี่นี่ปลาพี่น้ำฝนเขานี่เขาเรียกว่าทรงเครื่อง บีบมะนาวใส่หอมแดงส่วนอันนี้ก็ ปลาปลาพี่โฮมกับปลาพี่จิกก็ให้มาผมก็เลยทอดอันนี้ก็ปลาพี่น้ำฝนระยองก็ให้มา นี่ให้สองเจ้าแล้วผมเนี่ย <laughs> ไปมีตังค์ก็ซื้อให้ตั้งแต่ทำเกษตรเนี่ยคนให้ของเยอะยิ่งหลายหลายหลายกินกันไม่ไหวเลย แต่ตอนนี้จะขาดมะนาวมะนาวเริ่มหมดแล้ว อ่ะคุยอะไรเสร็จยังเรียบร้อย อ่ะอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้เพิ่งออกไปซื้อมาเย็นวานนี่เพราะว่าชุดเก่าที่มาอาทิตย์ฝ่าแล้ว กระชาย ใบมะกรูด ตะไคร้ก็ตามสูตรอะต้องเก็บไว้มันจะหาไม่ได้เนี่ย เมื่อวานไปซื้อยามาตุนไว้อีกสี่ห้าร้อย ไม่ใช่สี่ห้าร้อยหกเจ็ดร้อยนะยาพวกซิงค์มั่งอะไรมั่งนะอ่ะเดี๋ยวจะหมดเทปจะหมดแล้ว ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะโอเคนี่นี่ว่างๆก็ไปซื้อนี่มาเพาะเล่นผมเนี่ยซื้อมาเพาะ เออนะวันนี้ก็สั่งฟ้าทะลายโจรไปอีกสามร้อย เออ นะสั่งฟ้าทะลายไปอีกสามร้อยขอบคุณที่ชมรายการนี้กดไลค์กดแชร์ดักแด้เชิญยิ้มครับดักแด้กระโปรงแดงดักแด้เกษตรพาเพลิน <laughs> เครียดจริงๆจะแล้วว่าเครียดมากเลยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยวันสวยคืนนะจ๊ะ